จะพูดก็
เอาลงเลยเอาลงเลย ใครพูด
ถามมาได้เลยค่ะก็ถามมาเลยค่ะเดี๋ยวจะได้ตอบ
ค่ะ
ก็รวมกันนี่แหละค่ะ
เลยครับวันนี้มาทำอะไร
วันนี้ก็
พวกเราเป็นตัวแทนบ้านออมค่ะ
คดีของบ้านออมนะคะของวสมนทองเขียวที่ว่าเป็นกระแสกันตอนนี้ก็คือของเราเป็นกลุ่มตัวแทนทุกคน ที่เป็นผู้เสียหายแล้วก็อาจจะมีลูกค้าหลายๆรายเป็นผู้เสียหาย ก็ เราก็เลยมาร่วมมือร่วมใจกันเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้คือเราเหมือนโดน
เพราะเราก็ตกเป็นผู้เสียหายกันทั้งหมด
โดนอะไรมาที่มาพบตำรวจกันเนี้ยเราโดนอะไรกันมา
ลูกค้าบีบบังคับมาก
ก็ที่เราโดนนี้ก็คือเขามีการนัดหมายว่าเขาจะแจ้งแล้วเขาก็เลื่อนไม่จ่าย ตั้งแต่วันที่7ที่ผ่านมา ก็หลายๆรายก็เป็นผู้เสียหายนะคะก็เสียเยอะ ค่ะ ลองให้พ่อ
มาทางนี้ก่อนครับ
มา ค่ะ
นี่ถูกอะไรถูกโกงเรื่องอะไรมาอธิบายตั้งแต่เริ่มแรกหน่อยดิ
เป็นบ้านออมทองค่ะ
เป็นบ้านออม
บ้านเอาทองชื่ออะไรชื่อบ้าน
พวกเราคือกลุ่ม คือบ้านออมทอง
เฟื่อง
ตอนแรก ดังอันนี้คือเจ้าของบ้านออมชื่อวัสมนค่ะคุณวัสมนแข็งบ้านทองเขียว
ค่ะ
บ้านแม่จ๋า
บ้านแม่จ๋าที่ใครๆก็รู้จัก
ค่ะ
เราคือกลุ่มตัวแทนที่เป็นผู้เสียหายเหมือนกันซึ่งเราก็ทำการร่วมลงทุนกับลูกค้าไปพร้อมๆกันแล้วทีนี้เขามีการเลื่อนนะแล้วเขาไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรเลยจะจ่ายหรือไม่จ่ายเขาไม่มีการเคลื่อนไหวเขาไม่มีการตอบกลับอะไรเลยซึ่งวันนี้เราก็ได้ไปที่ดูความเคลื่อนไหวที่บ้านเขาแล้วที่บริษัทที่ร้านทอง
ค่ะ
ที่คาเฟ่ที่เขาเปิดที่ในพื้นที่เขา ไม่มีบุคคลใดเลยค่ะแม้กระทั่งแอดมินแม้กระทั่งเจ้าของบ้านออมไม่มีพนักงานใดๆทั้งสิ้นก็คือเงียบไปหมด คือพวกเราก็เลยต้องเดินเรื่องตรงนี้เพราะว่าพวกเราก็ถูกกดดันมากับลูกค้าเหมือนกันเพราะว่าลูกค้าของเราอ่ะมีมูลค่าเสียหายเยอะมากตอนนี้เรารวมตัวเลขคร่าวๆกันดูแล้ว คือมันเยอะค่ะ เราก็เลยแบบ ลูกค้าคือกดดันคือพวกเราเหล่าตัวแทนของบ้านออมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ100ไม่ใช่ตัวแทนอ่ะ
ตัวแทน130
ประมาณ130ท่านแล้วก็แต่ละท่านอ่ะก็จะมีลูกค้าเป็นของใครของมัน ซึ่งมูลค่าความเสียหายน่ะมันต่างกันแต่ก็อยู่ที่หลักเกือบ10 ล้านขึ้นกับทุกคนนะคะ
หมายถึงน้องเป็นตัวแทนถูกไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วยังไงซื้อขายทองยังไง แล้วเอาไปปล่อยให้ลูกค้ายังไงคะ แล้วทำไมถึงถูกหลอก
เป็นโปรโมชั่นที่เขาจัดขึ้นมาในแต่ละเดือนค่ะซึ่งสมมติว่าเขาจะมีการลงโปรโมชั่นให้ตัวแทนแบบว่า เอาไปปล่อยเอาไปขายอะไรอย่างเงี้ยไปขายตามโปรที่เขากำหนด เราก็ทำตามที่เขากำหนดเพราะว่าเราเป็นตัวแทน ซึ่งเราก็ทำแล้วทีเนี้ยพอสมมุติว่า ออม3 เดือนออม1 เดือนหรือ5 เดือนถึง10 เดือนก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกออมพอถึงกำหนดแล้วเขาไม่มียอดให้เลยค่ะเริ่มตั้งแต่วันที่7 8 9เป็นต้นมาซึ่งเขามีคลิปวิดีโอในการ ซึ่งเขาเนี่ยมีคลิปวิดีโอในการยืนยันด้วยว่าเขาจะเริ่มทยอยจ่ายและเคลียร์ในวันนี้ที่22 ธันวา แล้ววันนี้ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆเลยเราก็เลยต้องมาขอความยุติธรรมแล้วก็อยากให้เขาออกมาดูแลและรับผิดชอบจะทำยังไงจะเอายังไงก็อยากให้เขาออกมาพูดกับเราบ้างตอนนี้คือลูกค้ากดดันทั้งขู่ทั้งอะไรกับพวกเราเราไม่ได้นิ่งเลยเราไม่ได้นิ่งเราพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้นางออกมา ดูสภาพเราตอนนี้ด้วย เราก็ลงทุนเราก็เป็นผู้เสียหายคนหนึ่งเหมือนกันซึ่งร่วมลงทุนไปด้วย
ช่วยอธิบายโปรโมชั่นให้ฟังหน่อยได้ไหมว่าเขามีโปรโมชั่นให้ยังไง แล้วเราเอาไปขายยังไง
ค่ะ โปรโมชั่นของ ราคาทองอ่ะมันจะเป็นโปรโมชั่นแต่ละเดือนอย่างเช่นนะคะเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเขาจะจัดโปรโมชั่นอย่างเช่น1 บาทราคา 23,000 บาทแล้วอาจจะมีแถมบ้างแถมอย่างเช่น 0.6 บ้าง1 กรัมบ้างแล้วแต่เขาจะจัดลงมาอาจจะเป็นโปรประจำวันที่8ประจำวันที่9ประจำวันที่12เดือน12อะไรประมาณเนี้ย พอลูกค้าเขาก็แบบว่าเห็นในราคาถูกหรือว่าราคาที่แบบได้กำไรดีเขาก็เลยให้ความเชื่อมั่นและที่เราเชื่อมั่นในตัวเขาคือ1เขาเปิดร้านทอง เขาบอกกับพวกเราว่าเขามีร้านทองเป็นของตัวเองมีธุรกิจหมุนเวียนนอกประเทศต่างประเทศโดยที่มีการขายสินค้า หลายๆอย่างซึ่งเราก็เลยมั่นใจเชื่อใจที่จะลงทุนไปกับเขาและเขายืนยันกับเรามาเสมอว่าธุรกิจเขาขาวสะอาด ไม่มีการ หมุนเงินไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่ แล้วก็ไม่ใช่การฟอกเงินซึ่งเราก็ทำมากับเขาก็ไม่เคยมีปัญหานะคะแต่พอ
ทำมานานยังคะ
เข้าที่บ้านออมเปิดมาได้ก็ประมาณปีกว่าค่ะประมาณปี5 เดือน ค่ะเพราะว่า3-4 เดือนที่ผ่านมานางสร้างความมั่นใจให้ลูกค้ามากคือหนึ่ง เขามีร้านทองเป็นของตัวเองอันนี้คือสามารถพูดร้านทองได้เลยไหมคะ
มีหน้าร้านใช่ไหม
ค่ะมีหน้าร้าน
ชื่อหน้าร้านของเขาเลยใช่ไหม
ค่ะเฟื่องโกดังค่ะซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็มีการโปรโมทดีมากแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นว่า ต่อไปเนี้ยเราไม่ต้องกลัวความผิดกฎหมายแล้วนะเรามีร้านทองเป็นของตัวเองออมในราคานั่นนู่นนี่เขาก็สร้างความเชื่อมั่นให้ตัวแทนคือแบบพลังบวกเต็มร้อยเราก็เลยพร้อมที่จะเดินไปกับเขา พอมาเจอปัญหาอย่างเงี้ยก็คือว่า คือแบบเงียบไปเลยค่ะไม่มีการติดต่อใดๆ ทั้งไลน์แชทเฟซอะไรก็เงียบไปหมดเลย
ร้านทองเขาอยู่แถวไหน
ทอง
ขายทองอยู่ที่ไหน
เขตสระบุรีค่ะ
อยู่สระบุรีค่ะ
อำเภอเมืองใช่ไหม อำเภออะไรอำเภออะไร
อำเภอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมืองค่ะ
ตำบลหนองปลาไหลครับ
สลับ
แล้วคุณจะออมเนี่ย เอาเงินไปให้ฝากทางเราใช่ไหมเป็นคนรับใช่ไหม
ใช่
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 ค่ะ
ค่ะใช่
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาเงินเนี่ยส่งต่อให้กับ
ใช่ค่ะ
วรรษมน
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะส่งต่อให้กับบ้านออมเลย
โดยที่ทองไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วพอถึงกำหนด
ทองนี่ก็คือฝากไว้กับวรรษมนที่ร้าน
ใช่
ค่ะ
ทั้งเงินทั้งทองไม่ได้ค่ะ
เป็นการออมครบ ออมครบตามกำหนดแล้วเขาไม่มีทองให้
แล้วทำกับเขามาปีกว่าแล้วเนี่ยเคยได้ทองบ้างไหม
ได้ค่ะได้
เคยค่ะได้ตลอด
ได้ตลอดแต่จะไม่ได้ก็ช่วงเนี้ยค่ะ
ช่วงนี้ค่ะ
แล้วราคาถูกกว่าท้องตลาดเหรอ23,000เนี่ยตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราทำกี่รอบแล้ว ของคุณอ่ะ
ทำมาประมาณปี5 เดือนแล้วค่ะแต่ก็ไม่เคยมีปัญหานะคะ
ปี5 เดือนนี่ได้กำไรกลับมาบ้างไหม
ก็มีของลูกค้าเพราะว่าหนูเป็นตัวแทนหนูเป็นตัวแทน
ใช่ค่ะ
เราได้ผลประโยชน์ยังไงอ่ะผ่านเราอ่ะ
ก็คือมีแบบ คือแบบเหมือนแบบค่าบินค่าตอบแทนคือแบบค่าบินค่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะค่า
เท่าไหร่อ่ะต่อบาทเราได้เท่าไหร่
สมมติว่าครึ่งสลึงอ่ะ 100
บาทละ 300
ครึ่งสลึงนะ
บาท ครึ่งสลึงได้เท่าไหร่
บิน 100 บาทค่าดูแล
ห้า
100
บินค่าเก็บเงินอย่างเงี้ยค่าจ้างอย่างเงี้ยค่ะ
บาทบาทหนึ่งได้เท่าไหร่
บาทหนึ่งได้ 300
300
บาทหนึ่งได้300 บาทครับ
ค่ะอันนี้คือค่าบินที่ค่าตอบแทนที่เขาให้พวกเรามา คือใครหาได้เยอะก็ได้ค่าตอบแทนเยอะก็เหมือนแบบเรารับจ้างเขาอะค่ะ
คือ เราผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยคือแม่ข่าย
ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ครับ
ตัวแทนทั้งหมดนะพูดง่ายๆคือ
ครับ
ใช่ค่ะ
แม่ข่ายนั่นแหละ
ค่ะ
คือตัวแทนทั้งหมดเลยนี่ยังไม่รวมลูกค้านะคะ
แล้วแต่ละคนมีลูกข่ายเท่าไหร่ของคุณมีลูกข่ายเท่าไหร่
ประมาณ300-400 ท่านค่ะ
300-400 คนแต่ละคนของคุณอ่ะ
100 กว่าคนค่ะ
100 กว่าคนของคุณผู้ชาย
เพราะผมน่าจะ200ท่านครับผม
100 ท่านที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แจ้งความท้องที่
แจ้งแล้วค่ะ
แจ้งแล้ว
แจ้งเมื่อ
ตั้งแต่
แจ้ง
วาน
เมื่อไหร่
ออนไลน์ค่ะ
เมื่อวาน
เมื่อวานตำรวจท้องที่ว่าไง
ให้มาที่
ก็ให้มาที่นี่ค่ะ
ให้มาที่กองปราบค่ะ
แนะนำให้มากองปราบ
ใช่ค่ะ
เห็นบอกแจ้งความออนไลน์ด้วยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทางออนไลน์เขาแนะนำว่ายังไงให้พบพนักงานสอบสวนที่ไหน
ยังไม่
ยังไม่
ยังไม่ระบุมา
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้เลยมาร้องเรียนที่ไหนเนี่ยกองปราบ
กองปราบ
บอกค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้กองปราบช่วยอะไร
ช่วยให้
เรียกร้องความเป็นธรรม
สื่อเรียกร้องเขาออกมา
ให้เขาออกมา
ให้เขาออกมาชี้แจงค่ะ
ชี้แจง
ใช่ค่ะเพราะยอดเงินมันไม่ใช่น้อยๆ
ใช่เพราะว่าลูกค้าเขาตามพวกเราถึงบ้านถึง
อยากตามตัวเขาค่ะ
ตอนนี้เราเดือดร้อนเพราะลูก
ลูกค้าไม่ยอม
ค้า มาทวงกับเรา
ใช่ค่ะลูกค้าไม่
ใช่
ใช่ค่ะ
ยอม
เพราะว่ายอดเงินอ่ะซึ่งแน่นอนอยู่แล้วพวกเราไม่มีปัญญาที่จะไปใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
30 คนมูลค่าความเสียหายรวมแล้วเท่าไหร่
ลูกค้าให้ พูดคนเดียว
700 กว่าล้าน
700 ล้านค่ะ
ฮะ 700 กว่า
800
800 ล้าน
ล้าน
ใช่ค่ะ
อันนี้คร่าวๆ
อันนี้คร่าวๆยังไม่ครบค่ะ
อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ
แล้วตัววสมนตอนนี้อยู่ที่ไหนรู้ไหม
เฉพาะ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ไม่ทราบเลยครับ
พวกหนูอ่ะพากันเดินทางต่างจังหวัด
ติดต่อไม่ได้ หน้าร้านเขามีอยู่ไม่ใช่เหรอ
มี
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 ค่ะ
ร้านดูยัง
ค่ะ ปิดไปแล้วค่ะ
ร้านปิด
ไปทุกวันค่ะ
ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะที่ร้านที่บริษัท
ส่วนใหญ่น้องเสียหายเท่าไหร่คะต่อคนเฉลี่ยเท่าไหร่
ลูกค้าสำหรับสายยกตัวอย่างสำหรับสายนี้นะคะลูกค้าบางท่านอ่ะลงทุนถึงกับขั้น1 ล้านถึง3 ล้านบาทต่อท่านก็ยังมีค่ะแล้วก็หลักแสนบางท่านหลักแสนหลักหมื่น
แล้วเราลงด้วยป่ะเราลง
ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าเราเป็นตัวแทนเราก็คือแบบก็อย่างว่าเราเห็นมันโกงถูกเราก็อยากได้กำไรอะไรกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเคยทำมาเราก็เคยแบบว่า ไม่เห็นเขาพลาดแล้วไม่เห็นเขาแบบเป็นแบบนี้ค่ะเราก็เชื่อใจเขา
เราไปรู้จักวิธีการรู้จักเขาได้จากเขาได้ไง
เฟซบุ๊กค่ะออนไลน์เฟซบุ๊ก
ออนไลน์
จากส่วนตัวรู้จักกันก่อนไหม
ไม่เลยค่ะคล้ายๆกับเป็นเพื่อนเฟซบุ๊กแล้วเขาก็แบบว่ามีการโฆษณาแล้วมันเหมือนเห็นแบบ ค่ะแล้วก็ต่อกันไป
บ้านอยู่สระบุรีเหรอครับ
ไม่ค่ะมาจากต่างจังหวัด
ทั่วประเทศเลยค่ะ
ทั่วจังหวัด
อย่างเช่นนี่ก็อยู่ชลบุรี
แต่ร้านเขาอยู่ที่
สระบุรีค่ะ
แล้วร้านยังอยู่ไหม
อยู่
แต่ปิดแล้ว
เหลือแต่ร้านค่ะแต่ว่าทองไม่มีแล้ว
ไม่มีคนทำงาน
คนก็ไม่มีเลยค่ะพนักงานบริษัทพนักงานอะไรที่แอดมินอะไรก็ไม่มีใครแล้วค่ะ เหมือนเข้าไปก็เหมือนบริษัทร้างไปเลยไม่มีใครเลย
เขาเริ่มที่จะไม่มีทองมาให้เราตั้งแต่ช่วงไหนอะคะ
ตั้งแต่วันที่7
ทองอ่ะวันที่3ค่ะ
ประมาณนั้นค่ะ3 ธันวาคม
แต่ไม่ส่งทองให้
ใช่ค่ะ
ยอดก็คือตามมาเลยตั้งแต่วันที่9
3แล้วก็ไล่มาเรื่อยเลย
3
แล้วโปรก็เปิดต่อเนื่อง
เราคิดว่าไงว่าวัสมนที่โกงเราไหมเนี่ย
โกงค่ะเขาไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการติดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยคือตอนนี้ไม่มีใครรู้ข่าวเลยว่าเขาอยู่ไหนมีแต่ข่าวกระแสโคมลอยมาไหนจะบอกว่า
ไม่ได้
ค่ะติดต่อไม่ได้เลยไม่มีใครติดต่อได้เลยตอนนี้
วันนี้เราเจตนาเนี่ยคือจะมาแจ้งดำเนินคดีกับคุณวัสมนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็อยากให้เขาออกมา
นะคะคือตัวแทนทุกคนตอนนี้คือต้องการให้คุณวัสมนออกมาแถลงหรือว่าออกมาพูดอะไรสักอย่างกับตัวแทนนะคะ
ใช่ค่ะ
ตัวแทนที่เดือดร้อน
เขาเงียบไปเลย
คือเรามาวันนี้เราคืออย่างน้อยๆเราก็มาแสดงความ บริสุทธิ์ใจกับตัวแทนเพราะว่าหนึ่งทุกคนเดือดร้อนมากโดนกับลูกค้าทุกคนแล้วก็มาวันนี้เพื่ออยากให้วัสมนแล้วก็แฟนของเขาน่ะที่ มีนามว่า พ่อก๊อฟอยากให้ทุกคนให้เขาออกมารับผิดชอบในตรงนี้
ใช่คือตรงนี้แย่มาก
จะจ่ายได้คุณแทนที่คุณจะมาบอก
ยอดมันมหาศาลเกิน คนพนักงานธรรมดาอย่างพวกเราก็ทำงานบริษัทเราไม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วค่ะ ก็เลยอยากให้เขาออกมาชี้แจงหน่อยว่าเขาทำอะไร
คือในนาม
คือเดือดร้อนกันทั่วจังหวัดเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ออกมา
เขาก็น่าจะออกมาพูดอะไรสักอย่าง
พวกคุณมาแล้วคุณก็พูดเดี๋ยวผ่านสื่อเดี๋ยวว่าคุณอยากจะคุยอะไรกับวัสมน
เผื่อเขา
คุณก็พูดมาเด็ ถ้าวัสมนดูอยู่คุณอยากจะบอกอะไรวัสมน
ออกมาเถอะค่ะ
ออกนั่นแหละค่ะ
รู้ว่ายังไม่ไปไหน
กัน ค่ะคุณอย่าทำให้พวกเราเดือดร้อนไปกว่านี้เลย
พวกเราเดือดร้อนจริง ๆ ค่ะ
ลูกเหล็กเล็กแดงก็ต้องหอบต้องหามกันมา เพื่อที่จะมาเฝ้ารอฟังคำตอบของคุณคือเราเดือดร้อน การงานเราก็ทำไม่ได้แล้ว เราก็ต้องออกจากงานคือแบบว่าอย่างเดียวเลยบางท่าน
ออกมาคุยกันนิดนิดนึงออกมาชี้แจงก็ยังดีดีกว่าให้เรารอแล้วก็ลูกค้ามากดดันเราบางทีก็โดน รื้อบ้านขนบ้านก็ยังมีตอนนี้ก็คือมันโดนทุกอย่างทุกทาง
ไหนว่า คำที่คุณพูดว่าสัจจะวาจา สัจจะวาจาของคุณน่ะ มันยังมีอยู่ไหมในจิตสำนึกของคุณน่ะขอให้คุณออกมา จ่ายหรือไม่จ่ายยังไงให้คุณออกมาไม่ใช่คุณเงียบเป็นแบบนี้ พวกเราตัวแทนเราก็ถูกกดดันกับลูกค้าเหมือนกัน ยิ่งแรงกดดันเยอะกว่าคุณอีก พวกเรายังเข้าใจคุณ แต่ลูกค้าทั้งหลายเขาจะเข้าใจตัวแทนไหม ขอให้คุณออกมา ไม่ใช่เงียบอย่างนี้สัจจะวาจาที่คุณโพสต์ทุกวันน่ะมันอยู่ไหน จิตใต้สำนึกของผู้หญิงตัวเล็กๆไม่เคยทำร้ายใครน่ะที่คุณพูดประจำที่คุณโพสต์ประจำน่ะ มันยังมีในหัวสมองคุณไหม ให้ออกมา ชอบโพสต์มากเลยนะทุกวันน่ะสัจจะวาจา
เรื่องคุณงามความดีเนี่ยอันดับหนึ่งเที่ยวทำบุญ
ทำบุญไปเรื่อย มันอยู่ในจิตใจของคุณไหม
ตัวแทนบางท่านเป็นคนท้องบางคนก็เครียดต้องเข้าโรงพยาบาลกันเป็นแถวเลยบางคนไม่ได้ทำงาน
ลูกค้าเรา
ต้องมาเป็นหนี้
ที่เราเป็นตัวแทนเนี่ย เขาได้ทวงอะไรกับเราเขาได้
ตอนนี้เขารวบรวมความเสียหายเพื่อจะแจ้งความของผมเลยครับผม
แจ้งความจับตัวแทนอย่างเดียวเลยค่ะตอนนี้
ซึ่งตัวแทนแต่ละท่านก็จะมีกลุ่มไลน์ใช่ไหมครับกลุ่มไลน์ของลูกค้า ตอนนี้เขาก็รวบรวมน่าจะรวบรวมความเสียหายแล้วก็หลักฐานเพื่อจะแจ้ง พวกเราตัวแทนทั้งหลายครับ
คือลูกค้าเขาเล็งมาที่ตัวแทน
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่า
แต่พวกเรานามตัวแทนเราก็ต้องทำหน้าที่ของเราว่าเราไม่ได้นิ่งเฉยเราไม่ได้หยุดเราไม่ได้เงียบเฉยเราก็ต้องตามเรื่องของเรา
และที่สำคัญเงินมันไม่ได้อยู่ที่เราเวลาลูกค้าออมมาเราโอนขายเข้าบ้านออมหมดทุกบาททุกสตางค์ตามเวลาที่เขากำหนดอย่างเช่นในแต่ละวันที่เขาเปิดโปรให้โอนเข้าบัญชีภายในเที่ยงคืนหรือวันเท่านี้เท่านี้เท่านี้เราก็เอาเข้าให้ลูกค้าหมดทุกบาททุกสตางค์แต่ลูกค้าก็ยังยืนยันที่จะรับเงินกับเราเพราะว่าเขาคิดว่ามันผ่านเราอันนี้โอเคค่ะเรายอมรับแต่บางครั้งก็อยากให้ลูกค้าเข้าใจพวกเราด้วยนะคะว่าเงินที่เราเอารับคืนมาเราถ่ายโอนให้กับ ทางบ้านโอนหมดทุกบาทเรามีหลักฐานยืนยันการโอนเงินอะไรหมดทุกอย่าง เราบริสุทธิ์ใจเราไม่ได้นำเงินลูกค้ามาอุ้มไว้มาหอบไว้ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราอะทำเรื่องแบบนี้เราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วทำเราไม่อยากให้ใครมาว่าให้เราได้อยู่แล้ว เพราะว่าเวลาที่ผ่านมา1 ปีอะเราลูกค้าเราอะคือโอเคเราก็ได้เงินได้ทองกับพวกเรามาตลอด แต่ตอนนี้คือลูกค้าเริ่มไม่ฟังเข้ามากดดันกับเราตัวแทน เขาจะเล่นคือจะฟ้องจะแจ้งความจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เราเดือดร้อนเพราะไม่มีเงินคืนให้กับลูกค้าเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถึงขนาดไปยึดของที่บ้านก็มีค่ะ เข้าไปที่บ้าน ไปเอาของถึงบ้านเลย ไปถึงห้องนอนนู่นนี่นั่นหลาย ๆ อย่าง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ราชทัณฑ์ว่าอย่างนั้นน่ะ
ชื่ออะไรครับ
โบค่ะ คุณโบค่ะ
โบ ชื่อจริงเขา
เพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันไง
อายุเท่าไหร่
อายุ37ค่ะ
อาชีพอะไร
รับจ้างค่ะ ตอนนี้ประมาณ55 ล้านค่ะ
มีเลขพาณิชย์ทุกอย่างค่ะของเขา
ขอด้วย
5 ล้านเนี่ย